เรามาดูกันว่ารายได้ราคาเครื่องขุดเป็นยังไง เป็นสีเขียวเข้มคือคืนทุนเร็วนะครับ สีอ่อนก็ช้าหน่อย ใครซื้อ K Pro ปรับโหมดเปลี่ยนพลังงานก็ได้อยู่นะครับ เสียงเบาลงด้วยรายได้คุ้มค่าไฟ AL1 Pro รายได้เพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา top หัวของตาราง ตอนแรกรายได้ลงไปแล้วนะครับ แต่เหรียญกลับมาราคาดีนะทำให้รายได้พุ่งนะครับ KH ก็รายได้กลับมาดีเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เรามาดูราคาเครื่องขุด Bitcoin ไม่ได้ดูตารางราคาเครื่องขุด Bitcoin มานานมากครับ ตอนนี้ราคากำลังสวิงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกึ่งๆ กลางๆ ระหว่างขึ้นกับลงนะครับอ่ะเรามาดูกันว่ารายได้ราคาเครื่องขุดเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราทำตารางมาใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งจะบอกถึงเสียงดังเบาของเครื่องขุดด้วยนะครับ รวมถึงเกณฑ์ราคาการคืนทุนที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางเราก่อนเลยนะครับ นี่คือตารางของเรานะครับ สีสันจะเปลี่ยนไปจากเดิมนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็คือมีความดังของเสียงมาด้วยนะครับ แล้วก็มีแถบสีที่แสดงถึงค่าไฟที่สูงหรือต่ำหรือการคืนทุนที่เร็วหรือช้านะครับเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูนะครับ จากสีสันนะ เรามาดูกันว่า ตอนนี้ราคาเครื่องกับรายได้เป็นยังไงนะครับ ไปดูรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นของเครื่องขุด Dogecoin นะครับ Dogecoin และ Litecoin แล้วก็เหรียญ Bell นะครับ ตอนนี้เครื่องขุดนี้ขุด 3 เหรียญเลยนะครับ ก็จะเป็น L9 นะครับ ตอนนี้รายได้นะครับอยู่ที่ 1,664 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ช่วงย่ออยู่นิดนึงนะครับ 1,664 ดอลลาร์นะครับ ทำให้ตอนนี้นะครับ L9 ของเรานะครับ ตัวแรงสุดก็คือจะเป็น DG1 Hydro ไปล็อตมกรานะครับ กับเมษานะครับล็อตมกราเนี่ยอยู่ที่ 488,000 นะครับ รายได้ 71,000 นะครับหักค่าไฟเหลือ 53,000 9.1 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 6.8 โรงไฟฟ้า 8.5 นะครับ เป็นสีเขียวเข้มคือคืนทุนเร็วนะครับ สีอ่อนก็ช้าหน่อยนะครับ ต่อมานะครับ DG1 Hydro ล็อตเมษานะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ ใส่ เสียงผิดไปนิดนึงนะครับ แก้นิดนึงนะครับ ตัว Hydro นะครับ เสียงก็ประมาณ 50 เดซิเบลนะครับ 50 เดซิเบลก็ประมาณไหน ประมาณเครื่องกรองอากาศนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับ เป็น L9 17GH นะครับ พร้อมส่ง 575,000 นะครับ รายได้ 61,000 หักค่าไฟเหลือ 51,000 11 เดือนคืนทุน แม็กไฟ 9.3 โรงไฟฟ้า 10 เดือน 80 เดซิเบลนะครับ แล้วก็ตัว Pre-order 569,000 นะครับ จะคืนทุน 11 เดือนลงไม่หักไฟ 9.2 โรงไฟฟ้า 10.7 เดือน แล้วก็ 16GH นะครับ Pre-order นะ 519,000 รายได้ 58,000 หักค่าไฟเหลือ 10.6 เดือนคืนทุน แม็กไฟ 8.9 โรงไฟฟ้า 10.3 นะ แล้วก็ตัว 15 GH นะครับ พร้อมส่ง 519,000 พรีออเดอร์ 485,000 รายได้ 55,000 ค่าไฟเหลือ 46,000 10.4 เดือนคืนทุน แม็กไฟ 8.7 โรงไฟฟ้า 10 เดือนนะฮะ แล้วก็ล็อตธันวานะครับ มกรา เมษานะครับ ธันวา 515,000 นะครับ มกรา 479,000 แล้วก็เมษา 400,000 348,000 นะครับ การรายได้ก็ 57,000 นะครับ หักค่าไฟเหลือ 47,000 นะ การคืนทุนก็ 10 เดือน 10.8 เดือน 10.1 เดือน แล้วก็ 7.3 เดือนตามลำดับนะครับ แล้วก็แบบโรงไฟฟ้าก็ 10.5 9.7 แล้วก็ 7.1 เดือนตามลำดับนะครับ ต่อไป DG1 นะ 14GH นะครับ 428,000 นะครับ รายได้ 50,000 หักค่าไฟเหลือ 39,000 10.8 เดือนคืนทุน แม็กไฟ 8.5 โรงไฟฟ้า 10.4 เดือนนะครับ แล้วก็ L7 นะครับ L7 9.5 GH นะครับ ราคา 328,000 นะ รายได้ 34,000 หักค่าไฟเหลือ 24,000 นะ 13 เดือนคืนทุน แม็กไฟ 9.6 โรงไฟฟ้า 12.5 9.3 GH 319,000 รายได้ 33,000 หักค่าไฟเหลือ 24,000 13.2 เดือนคืนทุน แม่ไฟ 9.6 โรงไฟฟ้า 12.5 L7 9.05 GH นะครับ รายได้ราคา 301,000 นะครับ รายได้ 32,000 นะหักค่าไฟเหลือ 23,000 13 เดือนคืนทุน แม่ไฟ 9.5 โรงไฟฟ้า 12.6 ตัวที่ได้รับความนิยมสุดก็จะเป็น 9.05 เพราะมี การผลิตออกมาเยอะสุดนะครับ ตัว 8.8 GH นะครับ 302,000 นะครับ รายได้ 31,000 หักค่าไฟเหลือ 22,000 13.5 เดือนคืนทุน แม็กไฟ 9.6 โรงไฟฟ้า 12.7 นะครับ ตัวมือ 2 นะครับ 9.05 นะ 229,000 รายได้เท่ากัน แต่คืนทุนเหลือ 9.6 9.8 เดือน แม็กไฟ 7.1 โรงไฟฟ้า 9.3 นะครับ แล้วก็ DG Max นะครับล็อตธันวานะครับ 189,000 6.5 GH นะครับ รายได้ 23,000 มาค่าไฟเหลือ 13,000 14 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 8.1 โรงไฟฟ้า 12.5 นะครับ เครื่องมาใหม่นะครับ for Full Miner นะครับ Full Miner L1 นะครับ 5.3 GH นะครับ 185,000 กินไฟ 1,200 วัตต์รายได้ 19,000 หักค่าไฟเหลือ 15,000 11.9 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 9.7 โรงไฟฟ้า 11.9 นะครับ Full Miner เป็นล็อตมกรานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เสียงเบานะครับ และคืนทุนเร็วที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ DG Home นะครับ 95,000 ล็อตมกราไอ้ล็อตธันวานะครับ รายได้ 7,000 นะครับไฟเหลือ 5,700 นะครับ 16 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 12 โรงไฟฟ้า 17 ล็อตมกรานะครับ 78,000 นะครับ มัน 2.1 GH นะครับ รายได้เท่ากันแต่คืนทุน 13 เดือน แม่ไฟ 10 โรงไฟฟ้า 14 เดือนนะครับ 3 ตัวนี้เป็นตัว2ตัวนี้เป็นตัวเสียงเบานะครับ ทั้งคู่นะ เรื่องการคืนทุนตัวนี้ก็จะ Full Miner จะคืนทุนเร็วกว่านะครับ ต่อมานะเป็น EDG1M นะครับ เสียงเบาเหมือนกันนะ 3.4 GH นะครับ 125,000 นะครับรายได้ 12,000 ค่าไฟเหลือ 7,000 17.8 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 10 เดือนโรงไฟฟ้า 16 เดือน ตัวล็อตธันวานะครับ EDG1M นะครับ 118,000รายได้ 12,000 ค่าไฟเหลือ 7,000 นะครับ 16 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 9.7 โรงไฟฟ้า 15 เดือน Mini Doge นะครับ ตัวนี้เป็น Mini Doge 3 Plus นะครับ 810 mH นะ ราคา 44,000 รายได้ 2,900 หักค่าไฟเหลือ 1,600 นะ27 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 15 เดือน Mini Doge 3 นะครับ 704 mH นะครับ รายได้ราคา 38,000 นะครับ รายได้ 2,500 หักค่าไฟเหลือ 1,300 28 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 15 เดือน ตัวนี้ปรับโหมดประหยัดไฟนะครับ มันก็จะ อยู่ที่รายได้ 2,100 หักค่าไฟเหลือ 1,300 28 เดือนคืนทุน 28.2 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 7.9 นะครับ นี่คือมีด็อก3นะ3พัทก็แรงขึ้นมาหน่อยนะครับ L3 Plus นะครับ ราคา 3,900 นะครับ 504 mH นะครับ มือ 2 นะครับ พร้อมส่งนะ รายได้ 1,800 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 2.2 เดือนคืนทุน PU เทียบ 1.9 เดือนคืนทุนนะครับ 3,500 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลของ Dogecoin นะครับ สีที่เข้มที่สุดคืนทุนเร็วสุดก็จะเป็นตัว Hydro DG1 Hydro ล็อตเมษานะครับ กับรองลงมาก็ล็อตเมษาของ L9 นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ L3 L7 นะครับ ตัวมือ 2 นะ และอีกตัวหนึ่งที่เสียงเบานะครับ ก็จะเป็น Full Miner นะครับFull Miner นะ 5.3 GH นะ 185,000 นะครับ ให้ดูรูปร่าง นี่ อันนี้คือ Full Miner นะครับ ตัวนี้นะ เสียงเบานะครับ ตั้งที่บ้านได้นะ 1,200 วัตต์ 5.3 GH เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ต่อมานะเป็นตระกูลของ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 80 เดซิเบลทั้งหมดนะครับ เสียงจะค่อนข้างดังกว่าพวก Doge จะมีเขียวๆบ้างนะครับ Bitcoin จะเหลืองกันหมดเลย เราอัปเดตรายได้ของเครื่องขุด Bitcoin กันนะครับ ที่เขียวๆก็จะมี Hydro นะ Hydro ก็จะเขียวหน่อย ตัวเครื่องขุด Bitcoin เราใช้ตัว 200 TH S19 นะครับ ตอนนี้ Bitcoin เป็นตัวนี้นะครับ รายได้ 448 ดอลลาร์นะครับ ตัวของ Hydro ตัวแรงสุดของ Bitcoin นะครับ S21 นะครับ XP Hydro 473 TH นะครับ ราคา 509,000 รายได้ 36,000 หักเข้าไปเหลือ 20,000 25 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 13 121 เดือน แล้วก็ Hydro 335 TH นะครับ 279,000 รายได้ 25,000 ค่าไฟเหลือ 10,000 26 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 10 เดือนโรงไฟฟ้า 20 เดือนS17 Hydro 177 TH นะครับ 79,000 นะครับ รายได้ 13,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 5.8 โรงไฟฟ้า 40 เดือนนะครับ S21 J XP นะครับ 270 TH นะครับ ราคา 207,000 นะครับ รายได้ 20,000 นะครับไฟเหลือ 10,000 25 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 12 เดือนโรงไฟฟ้า 22 เดือน แล้วก็ S21 Pro 234 TH นะครับ 195,000 รายได้ 18,000 หักค่าไฟเหลือ 7,000 นะครับ 24 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 10 เดือนโรงไฟฟ้า 20 เดือนนะฮะ แล้วก็ S21 Mix นะครับ S21 Plus นะครับ 216 TH นะครับ 150,000 นะครับ รายได้ 16,000 หักค่าไฟเหลือ 6,000 21 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 9 เดือนโรงไฟฟ้า 17 เดือน S21 200 TH นะครับ 139,000 นะครับ รายได้ 15,000 นะครับ หักค่าไฟเหลือ 5,600 24 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 9 เดือนโรงไฟฟ้า 19 เดือน ปรับโหมดประหยัดพลังงานนะครับ จะเหลือรายได้ 13,000 หักค่าไฟเหลือ 6,000 22 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 10 เดือนโรงไฟฟ้า 19 เดือน S21 188 TH นะครับ 928,000 นะครับ รายได้ 14,000 หักค่าไฟเหลือ 5,600 22 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 8.8 โรงไฟฟ้า 18 เดือน แล้วก็ T21 นะครับ ปรับ performance mode นะครับ ราคา 123,000 นะครับ รายได้ 16,000 หักค่าไฟเหลือ 3,000 31 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 7.6 โรงไฟฟ้า 20 เดือน ปรับโหมด ประหยัดพลังงานนะครับ จะอยู่ที่รายได้ 14,000 หักค่าไฟเหลือ 5,000 23 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 8.4 โรงไฟฟ้า 18 เดือน แล้วก็ S9 JXP นะครับ 151 TH นะ 79,000 นะครับ รายได้ 11,000 นะค่าไฟเหลือ 2,300 34 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 6.8 เดือนไม่ โรงไฟฟ้า 21 เดือนนะครับ K Pro นะครับ120 TH นะครับ 56,000 นะครับ รายได้ 9,000 นะค่าไฟเหลือ 1,300 41 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 6 เดือนโรงไฟฟ้า 22 เดือน ปรับโหมดประหยัดพลังงานนะครับ รายได้เหลือ 7,700 หักค่าไฟเหลือ 2,000 19 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 7.2 โรงไฟฟ้า 17.7 เดือน K 115 TH นะครับ K Pro เหมือนกันนะครับ 52,000นะครับรายได้ 8,000 นะครับไฟเหลือ 1,000 46 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 5.8 ไฟฟ้า 24 เดือนนะครับ K Pro 110 TH นะ 45,000 นะครับราคารายได้ 5,800 นะครับหักค่าไฟเหลือ 850 กว่าเดือนคืนทุนไม่หักไฟ 5.3 ไฟฟ้า 23 เดือนนะครับ งั้นใครซื้อ K Pro ปรับโหมดเปลี่ยนพลังงานก็ได้อยู่นะครับ เสียงเบาลงด้วยแล้วก็ รายได้ก็ คุ้มค่าไฟนะครับ ต่อมานะครับ S9 104 TH นะครับ35,900 นะครับรายได้ 8,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 4.5 เดือนคืนทุน ฝากวาง 78 เดือนคืนทุนนะครับ โรงไฟฟ้า 78 เดือนคืนทุน ปรับโหมดเป็นพลังงานนะครับ จะรายได้อยู่ 6,000 คุ้มค่าไฟมาหน่อย เดี๋ยวได้หักค่าไฟละ 800 นะครับ 28 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 13 3.8โรงไฟฟ้า 17.9 เดือน ตัวนี้มือ 2 นะครับ 24,900 มือ 1 35,900 นะครับ ต่อมา S19 90 TH ใหม่นะครับ 35,000 นะครับรายได้ 7,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 4.8 เดือน S19 90 TH 95 TH มือ 2 นะครับ อยู่ 15,900 นะครับ รายได้ 7,000 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 2.2 เดือน ตัวนี้เป็นตระกูลของ Bitmain ทั้งหมดนะครับ ที่เป็น S ต่างๆ นะครับ 19 10 21 นะครับ ต่อมาจะเป็นตระกูลของ What Miner นะครับ What Miner เนี่ย ก็เมื่อก่อนก็มีคนขุดกันเยอะเหมือนกันนะครับ 178 TH 109,000นะรายได้ 13,000มาค่าไฟเหลือ 4,000 25 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 7.9ไฟฟ้า 19 เดือน M50 นะครับ 45,000 นะครับรายได้ 8,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 5.2ไฟฟ้า 100 กว่าเดือน M20S พร้อมส่งนะมือ 2 นะ 8,900 รายได้ 5,000 หักค่าไฟติดลบนะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 1.7 เดือน ต่อมานะครับเป็น Avalon นะครับ จะขึ้นต้นด้วย A นะครับ A คือ Avalon นะ Avalon 1566 นะครับ 188 TH 89,000 รายได้ 14,000หักค่าไฟเหลือ 4,000 18.9 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 6.1 ไฟฟ้า 14 เดือนA1466 นะครับ 153 TH นะครับ 87,000 นะครับรายได้ 11,000 หักค่าไฟเหลือ 1,900 40 กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 7.3 ไฟฟ้า 24 เดือน ตัว 1346 นะครับ 110 TH นะครับ รายได้ราคา 35,000 นะครับ รายได้ 8,000 ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ 4.1 เดือนนะครับ 1246 90 TH นะครับ แล้วก็มี 87 TH ราคาเท่ากัน87 TH อยู่ที่ 18,000 นะครับ รายได้ 6,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 2.7 เดือน แล้วก็ A1166 81 TH พร้อมส่งนะ 12,000 นะครับ อันนี้มือ2นะรายได้ 6,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 1.9 เดือนนะครับ ต่อมาจะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ T17 10 2 TH และ2,400 วัตต์นะครับ ราคา 5,900 นะครับ รายได้ 3,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 1.8 เดือน L2 T2T 30 TH 3,900 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟนะรายได้ 2,300 แม่ไฟ 1.7 เดือน L2 26 TH นะ 2,900 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 1.4 เดือน A1 F1 นะครับ 2,500 นะครับ รายได้ 1,600 ไม่คุ้มค่าไฟนะ 1.5 เดือนนะครับ S9 SE นะครับ รายได้ 1,100 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 1.9 เดือนนะครับ Lucky Miner นะครับ มีเวอร์ชั่นใหม่นะครับ V7 นะครับ 1TH นะครับ 4,900 นะครับ กินไฟ 30 วัตต์นะฮะ ถ้าเกิดขุดแบบตรงๆ ไม่คุ้มค่าไฟรายได้ 77 ต่อเดือนนะ แต่ถ้าเกิดเอาไป Lucky ก็ไว้ขุดไม่ต้องดูเรื่องรายได้นะครับ ก็คือลุ้นบล็อกนะครับ โอกาสก็ 1TH นะครับ แล้วก็ V6 นะครับ 0.5TH 3,900 นะครับ Lotto JDX นะ 0.3TH นะครับ 2,900 นะครับ ต่อมานะครับก็จบของ Bitcoin ไปนะครับ ที่เสียงเบาก็จะเป็นพวกตัวปรับลดเสียงหรือตัว Hydro นะครับ ถ้าเป็นตัวBitcoin นะครับ ต่อมาเป็น Altcoin บ้างนะครับ ก็จะมีพวก RX0 แล้วก็ AL KS นะ ตอนนี้ AL มาแรงมากนะครับ อ่ะ เราไป RX ก่อนนะครับ RX 0นะฮะ RX 0กลับมาคุ้มค่าไฟนะ RX 0ตอนนี้11,900นะครับรายได้690นะฮะค่าไฟเหลือ400นะ29 เดือนคืนทุนแม่ไฟ17 เดือน AL1 นะครับ AL1 Pro AL1 Pro รายได้เพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา top หัวของตารางนะครับ ราคา 385,000 รายได้ 66,000หักค่าไฟเหลือ 57,000 6.8 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 5.7 เรือนฟ้า 6.6 AL3 ล็อตธันวานะครับ 209,000 นะ รายได้ 60,000นะค่าไฟเหลือ 50,000 4.1 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 3.5 ไฟฟ้า 4 เดือน AL2 Lite นะครับ ส่งออกเลย 51,500 นะครับ รายได้ 8,600 นะครับหักค่าไฟเหลือ 7,000 7.2 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 6 เดือนไฟฟ้า 7.7 ล็อตธันวานะครับ อยู่ที่ 39,500 นะครับ รายได้ 8,600 หักค่าไฟเหลือ 7,000 5.5 เดือนคืนทุน แม่ไฟ 4.6 โรงไฟฟ้า 5.9 EAL 1 นะครับ 4.4 4,400 นะครับ MH MH หรือ GH TH นะครับ 4.4 TH นะครับ 115,000 นะครับ รายได้ 17,000 นะค่าไฟเหลือ 12,000 9.2 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 6.5 โรงไฟฟ้า 8.9 เดือนนะครับ แล้วก็ AL Box 3 นะครับ 29,900 รายได้ 5,000 นะครับไฟเหลือ 3,000 9 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 5.9 โรงไฟฟ้า 10 เดือน AL 0 นะครับ 18,500 รายได้ 1,600 หักค่าไฟเหลือ 1,300 14 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 11 เดือนโรงไฟฟ้า 37 เดือน อันนี้โรงไฟฟ้าอาจจะไม่ได้คิดนะ ตัวนี้นะครับเสียงเบาก็จะเป็นตระกูลเนี้ยลงมาเลยตั้งแต่ AL 2 ลงมานะครับ มี AL 3 กับ 1 อย่างเดียวที่เสียงดังหน่อยนะครับ ประมาณนี้ก็เป็นเหรียญที่มาใหม่นะครับ แล้วตอนแรกรายได้ลงไปแล้วนะครับ แต่เหรียญกลับมาราคาดีนะครับทำให้รายได้พุ่งนะครับ ก็กลับมาคืนทุนไวซึ่งราคาเครื่องก็ดีดไปเหมือนกันนะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับ ขึ้นมา 39,000 นะครับ กับ 50,000 นะ ก็สามารถลองดูนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ต่อมานะครับเป็น KS ตระกูล Kaspa นะครับ Kaspa KS นะครับ ก็เคยได้รับความนิยมมาก่อนนะKAS นะครับ Kaspa KS KS5 Pro นะครับ ตัวนี้รายได้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 139,000 นะครับ รายได้ 21,000 หักค่าไฟเหลือ 11,000 11 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 6.6 โรงไฟฟ้า 10 เดือนนะครับ KS ก็รายได้กลับมาดีเหมือนกันนะครับ KS5 นะครับ 20 TH นะครับ 130,000 นะรายได้ 20,000 หักค่าไฟเหลือ 11,000 12 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 6.5 โรงไฟฟ้า 10.7 นะครับ KS5M ล็อตธันวานะครับขออภัยนะครับ KS5 ล็อตธันวานะครับ KS5M นะครับ 77,000 นะครับรายได้ 15,000 หักค่าไฟเหลือ 5,600 นะครับ 13 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 5.1 เดือนโรงไฟฟ้า 10 เดือนนะครับ KS5L ล็อตธันวานะครับ12 TH นะครับ 59,000 นะครับรายได้ 12,000 หักไฟเหลือ 2,500 22 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 4.9 โรงไฟฟ้า 14 เดือน KS3M นะครับ16,900 นะครับรายได้ 6,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 2.8 เดือนคืนทุน K0 Ultra นะครับ 7,900 นะครับ มีพร้อมส่งนะรายได้ 400หักไฟเหลือ 100 68 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 19 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตระกูล Kaspa นะครับ เหรียญ Kaspa ก็เป็นเหรียญของ JP Morgan นะฮะเป็นวิศวกรของ JP Morgan คิดนะ ก็อนาคตก็ถือว่าดีนะครับ AL เนี่ยก็เป็นเหรียญออกใหม่นะ ก็ต้องรอดูต่อไปการเติบโตของเหรียญนี้ก็จะยังมีได้เยอะอยู่นะครับ ต่อมานะครับเป็นการขุด ETC ETH W นะครับ จะเป็น EZ 100นะครับ ตัวนี้ 3.2 GH นะครับ อยู่ที่ 145,000 นะครับรายได้ 5,000 อ่อนรายได้ขออัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับ EZ 100นะครับ ราคา 145,000 รายได้ 4,400 นะหักค่าไฟเหลือ 2,800 50 กว่าเดือนคืนทุนแม็กไฟ 32ไฟฟ้า 61 เดือนนะครับ แล้วก็ E9 นะครับ E9 ราคา 442,000 นะครับ รายได้ 5,200 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 26 เดือนคืนทุนนะครับ X16Q นะครับ2050ตัว Pro X16Q Pro นะครับ 85,000 รายได้ 2,800 หักค่าไฟเหลือ 890 กว่าเดือนคืนทุนแม็กไฟ 29 เดือนไฟฟ้า 100 กว่าเดือนนะครับ X16Q นะครับ 1.9 GH นะครับ 72,000 รายได้ 2,700 หักค่าไฟเหลือ 900 นะ 70 กว่าเดือนคืนทุนแม็กไฟ 26 โรงไฟฟ้า 147 เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ETC นะครับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับก็เอาไปลองขุดกันได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นตระกูล X5 นะฮะ X5 ก็กลับมาคุ้มค่าไฟนะครับ 166 ดอลลาร์นะครับ ใครเป็นแฟนคลับของ XMR นะครับ ก็จัด X5 ไปลองขุดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ 150,000 นะรายได้ 5,700 นะครับหักค่าไฟเหลือ 1,800 50 กว่าเดือนคืนทุนแม็กไฟ 18โรงไฟฟ้า 50 กว่าเดือนนะครับ แล้วก็ K7 ก็มี ออกมานะครับ K7 นะครับ ก็กลับมาคุ้มค่าไฟเหมือนกันนะครับ รายได้ 281 ดอลลาร์นะครับ K7 119,000 นะครับ รายได้ 13,000 หักค่าไฟเหลือ 4,000 นะครับ 27 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 9 เดือนไฟฟ้า 21 เดือนนะครับ LB Box ตัวนี้ยังไม่คุ้มค่าไฟนะครับ แต่ราคาถูกนะ ใครสนใจก็เอาไปลองขุดได้นะครับ กลับมารายได้ขึ้นนิดนึงนะครับ LB Box ราคา 1,900 นะครับ รายได้ 250 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 7.6 เดือน แล้วก็ HS3 เหรียญ HNS นะครับ 31 ดอลลาร์นะครับ ก็รายได้อ๋อขออภัย HS3 คนละตัว อันนี้ Go Shell นะ HS3 Bitmain นะครับ ก็ยังไม่คุ้มค่าไฟนะ แต่มีกลับมาคุ้มแวบๆอยู่เหมือนกันนะครับ HS3 นะ อยู่ที่รายได้ 4,900 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 7.1 เดือนนะครับ แล้วก็ HS Box นะครับ ราคา 4,900 รายได้ 300 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 14.9 เดือนนะครับ แล้วก็ Z15 Pro ตัวนี้ 99,000 นะครับ Z15 Pro รายได้ Z15 เนี่ยที่เราเอามาเพราะว่ามันเป็นเครื่องขุด ZEC ZEH ZEN นะครับ สมัยก่อนที่ค่อนข้างดังเลยนะครับ ก็รายได้ 252 ดอลลาร์นะครับ เอาไปลุ้นราคาเหรียญขึ้นนะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับนะครับรายได้ 8,600 นะครับ หักค่าไฟเหลือ 1,300 70 กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 11 เดือนไฟฟ้า 43 เดือน ก็ประมาณนี้นะครับ จากเครื่องขุดต่างๆนะครับ เราก็เรียงเรื่องเสียงมาให้นะครับ รายได้มาให้สีสันสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราขึ้นเว็บให้นะฮะใครก็ไปติดตามเว็บ homeminer.co.th ได้นะครับ นี่ก็เป็นเว็บนี้นะครับ homeminer.co.th นะครับ ไปดูกันได้นะครับ มี history เรานะครับ ลงอัปเดตอยู่ตลอดทั้งช่องทาง LINE นะครับ @jhomeminer นะครับ YouTube Jay BitcoinMiner นะเพจเครื่องขุด Bitcoin หารายได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปใหม่ก็จะมาอัปเดตกันนะครับ วันนี้ลาไปนี้ครับ สวัสดีครับ